ดวงดีสุด คำทำนายเดือนมิถุนายนของชาวราศีพิจิก หมอช้างทักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามเรื่องหลักๆและมีข้อควรระมัดระวัง ชีวิตจะเจริญก้าวหน้าร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐี กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ ช่วงเดือนมิถุนายน หมอช้างได้ทำนายดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิก ถือว่าเป็นราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามเรื่องหลักๆและเป็นสามเรื่องใหญ่ ให้ท่านนั้นมีข้อควรระมัดระวัง จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ชีวิตของท่านจะร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงิน เรื่องเกี่ยวกับความรัก ถือว่าเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ที่จะได้เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆเตรียมตัวในเรื่องของการงานใหม่ๆ หรือธุรกิจใหม่ๆของท่าน ถ้าหากไม่มีการเตรียมตัวหรือวางแผน ชีวิตของท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา ส่งผลให้ชีวิตของท่านไม่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ถือว่ายังพอมีแต้มบุญที่จะส่งผลสิ่งใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้ บุญเก่าจะช่วยหนุนนำชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และท่านยังเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ คาดการณ์สิ่งต่างๆได้แม่น อะไรที่ท่านได้ทำหรือได้คิดเอาไว้ที่ไม่มั่นใจ ขอให้ท่านนั้นยึดติดในความรู้สึกแรก ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายแบบนี้ จะส่งผลดีในทางเรื่องของโชคลาภวาสนา ท่านยังมีดวงที่จะถูกหวยรวยโชค และยังมีอีกเรื่อง คือเรื่องการได้รับของฝากการได้รับของขวัญเครื่องรางวัตถุมงคล และเงินทองจะหลั่งไหลเทมาจากกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ถือว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิกยังโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงิน ส่งผลให้ท่านนั้นยังมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก และเป็นเดือนที่ชีวิตของท่านจะได้พ้นเคราะห์กรรมต่างๆนานา ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย ใครที่จะทำอะไรเสี่ยงๆลงทุนแบบเสี่ยงๆก็จะมีผลตอบแทนเข้ามาแบบคุ้มค่า ดวงชะตาชีวิตโดดเด่น ไม่ว่าดวงดาวที่มีพลังงานที่เคลื่อนย้ายมาประจำราศีพิจิก เดือนพฤษภาคมจะได้ผ่านพ้นไปแล้ว เมื่อเริ่มต้นเดือนใหม่ ซึ่งเป็นเดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นอีกราศีหนึ่งที่มีดวงดาวส่องแสงสว่าง ในหน้าที่การงานของท่านจะมีความสำเร็จก้าวหน้า ตัวของคนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านจะเป็นคนที่ทำงานมีแบบแผน จึงส่งผลให้ท่านนั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งหวังเอาไว้ หรือถ้าหากการงานที่เป็นการค้าการขาย การตลาดก็จะมีการเจรจาต่อรองที่ดี ท่านจะได้รับข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอน เป็นราศีที่ดวงต้องเร่งเครื่องและทำงานให้หนักมากขึ้น ความเจริญก้าวหน้ากำลังเข้ามาสู่ชาวราศีพิจิกในเร็วๆนี้ การงานการเงินจะมั่นคงมากขึ้น แต่จะไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆอย่างแน่นอน จะมีภาระหน้าที่ให้รับผิดชอบมากขึ้น ท่านที่เกิดในราศีพิจิกเตรียมตัวให้พร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำอยู่จะเหนื่อย แต่ทำแล้วเกิดผลความมั่นคงมีชื่อเสียงของท่านอย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงจะมีอยู่สามเรื่องหลักๆสามเรื่องใหญ่ๆดังนี้ เรื่องแรก เรื่องเกี่ยวกับการงาน ไม่ว่าท่านจะทำการงานอะไรที่ท่านได้ทำอยู่นั้นก็จะประสบความสำเร็จ หรือถ้าหากการงานของท่านยังติดขัดอยู่ นับจากนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำอยู่นั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัด เพราะหลังจากนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ และจะมีคนเข้ามารักใคร่เมตตาในตัวของท่าน ทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะหลุดหนี้หลุดสิน การงานเจริญก้าวหน้า การค้าการขายสำเร็จแบบไม่คาดฝัน และจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงกิจการงานของท่าน ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ เปิดรับสิ่งใหม่ๆเหล่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะสุขสมหวังตามที่แบบแผนที่ท่านได้วางเอาไว้อย่างแน่นอน เรื่องที่สอง เรื่องเกี่ยวกับการเงิน ถือว่าเป็นการเงินของคนที่เกิดในราศีพิจิก เป็นโอกาสทองในเดือนมิถุนายนนี้ เพราะท่านนั้นชอบลงทุนแบบเสี่ยงๆ ชอบลงทุนแบบเก็งกำไร ได้ผลตอบแทนแบบคุ้มค่า สิ่งเหล่านี้จะเห็นผลในเดือนมิถุนายน การเงินของท่านจะหมุนเวียนแบบคล่องตัวมากขึ้น ถ้าหากเป็นธุรกิจก็จะมีกำไรเข้ามาแบบไม่ขาดสาย หลังจากนี้ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดง และยังเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูลของท่าน เรื่องสุดท้ายคือเรื่องเกี่ยวกับความรัก คนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่น และเป็นข่าวดีของคนที่ยังเป็นโสด ท่านมีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่ของท่านในเดือนนี้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีเรื่องให้ปวดหัวเล็กน้อยเป็นธรรมดา บางครั้งบางคราวเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มาก มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจา มันจะส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ไม่มีอุปสรรคเหล่านี้มาขัดขวางทางได้โดยเด็ดขาด ข้อควรระมัดระวังของคนที่เกิดในราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายน ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ ระมัดระวังคนใกล้ตัว ที่จะลอบทำร้ายหรือแทงข้างหลังตัวของท่าน เพราะความอิจฉาริษยาในตัวของเขาเอง มันจะส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่มีอุปสรรคเหล่านี้มาขวางทาง ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ให้ท่านนั้นระมัดระวัง และที่สำคัญ ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องสุขภาพของท่านเป็นหลัก รักษาสุขภาพให้มีร่างกายที่แข็งแรงเข้าไว้ อาจมีเลือดตกได้แผลแบบไม่ได้ตั้งใจ ให้ท่านระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ ที่เหลือก็ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตเข้าข้างขนาดนี้ ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้เลย หลังจากนี้ท่านจะร่ำรวยจากกิจการงานที่ท่านได้ทำ จะเป็นกิจการงานการค้าการขาย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็ตาม สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะตัวของท่านนั้นจะได้หลุดพ้นจากหนี้สิน การงานการค้าการขายจะประสบความสำเร็จ เพราะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ มีคนมากหน้าหลายตาเข้ามารักใคร่เข้ามาเมตตาเอ็นดูในตัวของท่าน ให้ท่านที่เกิดในราศีพิจิกเตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านได้เลย เพราะว่าที่ผ่านมา ชีวิตของท่านลำบากพอสมควรแล้ว หลังจากนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านกำลังจะผ่านพ้นช่วงเลวร้ายที่สุดในชีวิต และจะได้หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร หลุดพ้นจากคนที่คิดร้ายกับตัวของท่าน ถ้าหากใครที่คิดร้ายกับตัวของท่าน เขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ความร่ำรวยเงินทองจะเข้ามาเยือนชีวิตของท่านอย่างแน่นอน ท่านจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ สำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอช้างได้ทำนายเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างบุญและกรรมของท่านเป็นตัวกำหนดเอาไว้ ว่าให้ทุกท่านที่มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพิจิกน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงการงานดวงการเงิน ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐีเปิด และกล่าวคำว่าสาธุ อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะได้ อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ พิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะให้สิ่งที่ท่านนั้นอธิษฐานเป็นจริง ที่สำคัญ ให้ทุกท่านหมั่นทำบุญทำทาน หมั่นกรวดน้ำทำบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่จามจองล้างจองผ่านชีวิตของท่านอยู่ และจะได้ตัดเวรตัดกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรในภพภูมิในชาตินี้ หลังจากนั้น ชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างใจหมาย สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทอง การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานเป็นเจ้าของธุรกิจหลักล้านในเร็ววันด้วยเทอญ ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ